ปิดปลื้มเหรอ
พี่รักน้องมากเลยค่ะ
แค่รักเธอคนเดียว
ฮะ
ครับ ความรักของพี่ที่มอบให้เธอเปรียบเสมือน ทีมฟุตบอลสองทีมอะที่มาแข่งขัน ทีมนู้นยิงเข้าไปหน่วยหนึ่งทีมนี้ยิงเข้าไปหน่วย รักพันเพื่อ
รักเสมอไง
โอ้กุมแก่ใจโอ้ ได้พวกตั้งที่ลาว ไม่ตู้กันรู้แล้ว ร่วมกันเปลี่ยนจริงไอ้หัวมานี่ นั่งนะแต่งงานกับพี่นะ
กา
พี่อยากให้ผู้ชายแถวนี้ว่าลาในมด
ใส่ยะ
จะได้มีผมคนเดียวไง ได้พวกที่เราเจอ เจ้าของชวนก็กินลูกเองแล้ว กูใจปุ้ยบอกเราใส่กูกินมั้ง ชอบปัดเลื่อย จริงนั่นนะ
กาหลักน้องนะคะ
แต่งงานกับพี่ว่า ต่อไปเราจะมีความสุขพี่จะเป็นเจ้าบ่าว
น้องจะเป็นเจ้าสาว
กูจะเป็นเจ้าเปรียว ในกูหลวงพ่อกูบ่าวสาวกันนะแก เลยไม่เลยบ่ได้รับถาดมันชุ่มไม่อะไร อย่าไปนะ ถึงพวกน้องไม่มีน้องนะ
กา
อย่าไม่แน่ โอ้โห สวยมากเลยคนสวยน่ารักนะแต่งงานกับพี่
กา
เฮ้ยตึงพี่ชื่อละ ชื่อทอง
ชื่ออะไรวะ
ชื่อทอง
ให้ย่าชื่อบาทหนึ่ง20,000เรื่อง ได้กับจ้างจะจำน้ำเดียว
อีจำน้ำพัวแล้ว
แต่เด็กก็อยู่นักกี่บาทไม่ก็แง่
ตายอยู่เถอะกู
พี่ชื่อต้อง
กับชื่อทอง น้องชื่อไรน้องชื่อปลองค่ะ โอ้ ก็บอกกูจริงอะบ้าบ้า แม่ปลองทอง ตัวลายลายที่มันจบอยู่ข้างน้องมันก็คือปลองทองปลองทองมันตัวลายลาย ใครอยากเห็นต้องไปโลกบก็ได้ แต่ใครอยากเห็นต้องไปโลกบก็ได้ไอ้หูที่ตัวลายลายเขาเรียกว่าหูปลองทองเต็ดเต็ดเต็ดเจ็บไหมอ๋อ
ฉันเองมาอยู่ที่นี่ก็ สบายดีร่มรื่นดีจ้ะ
โอ้ผมดีใจมากที่เจอคว้าชาย
เช่นกันค่ะ
น้องจี น้องจีเหรอ สวยน้องจี เบอร์โตเบอร์ไรน้อง ใช่ 084ยัง
สวัสดีนะคะ
ครับ พี่หลวงนี่น้อง น้องชื่ออะไรอะคะ
ฉันชื่อหงค่ะ
อ๋อ
คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อโจดาครับ สวยไหวโจมงหมด ได้เข็มปรีด
คนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
ผมนำแข้งครับ ไม่ปักมาจมกับกองกู
อร่อยใจ น้องจี
ค่ะ
จึกน้องนายอ่ะบวชเลย บวชก็ไม่เคยเห็นใครได้เป็นสมภารจี
เฮ้มันมาก็เพื่อแล้วนั่น ไปได้ตลกแม่ชีรำคาญเปล่าๆเลย
ขอลาก่อนนะจ๊ะคว้าชายโชคดีครับแม่ชี หนูไปก่อนนะจ๊ะหลวงพ่อ
ฟ้า
ไม่โจ้นี่เดี๋ยว
ว่ากัน
เดี๋ยว ฉันขออนุญาตไปกวาดใบโพธิ์ที่ในลานวัดก่อนนะเจ้าค่ะ
ไป